วันนี้ผมมากับ Isuzu X Series ตัวสูง คันนี้จัดฟรีดาวน์ไปเลยครับ ตัวนี้เป็น X Series ตัวสูงปี 2013 นะครับ คันนี้จัดฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ลูกค้ารอผ่อนอย่างเดียว สีแดงนะครับ ถ้าเป็น X Series มีคาดตรงที่กระโปรง ตาไฟเดิมโรงงานนะครับ อย่างเต็มเปี้ยเลยกุญแจเขาจะเป็นตัวนี้นะ ก็จะมีกันชนท้าย กล้องมองหลังด้วย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลนะครับวันนี้เอา Isuzu D-Max All New SPACECab ตัวนี้เป็น X Series ตัวสูงปี 2013 นะครับ เปิดราคาเลยก็แล้วกัน คันนี้นะครับขายเพียง 429,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้จัดฟรีดาวน์ไปเลยนะครับลูกค้ารอผ่อนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับรอบคันของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนมาชมกันครับ เริ่มจากนะครับกระจังหน้านะครับตัวหนังสือนะครับของ Isuzu นะครับสีแดงนะครับถ้าเป็น X Series นะครับ มีคาดตรงที่กระโปรงนะครับตรงที่ฝากระโปรงนะครับสไตล์ของ X Series นะครับตาไฟเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ้าวล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานยางใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนมาให้แล้วพร้อมใช้งานนะครับยางเต็มเปี้ยเลย ตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับตรงที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นครอบโครเมียมนะครับตัวนี้มาพร้อมกันศาสตร์นะครับของ ดีแม็ก นะครับครบเลยนะครับไม่ต้องไปใส่เพิ่ม นะครับมาพร้อมกับบันไดข้างสำหรับขึ้นลงง่ายนะตัวสูงเนี่ยนะครับสำหรับตัวสูงก็ขึ้นลงง่ายนะครับ ไว้สำหรับเหยียบขึ้นนะครับมือจับเปิดฝาประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับเปิดง่ายนะเนี่ยนะครับ เนี่ยกุญแจเขาจะเป็นตัวนี้นะเนี่ยกุญแจจะเป็นตัวนี้นะครับมีดอกสำรองให้เรียบร้อยนะครับครบเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวพาชมนะครับด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยจะมี roll bar นะครับถ้าเป็น X Series ก็จะมี roll bar แบบนี้นะครับสไตล์ของ X Series จะมี roll bar ด้านหลังนะครับก็จะมีกันชนท้ายนะครับมาพร้อมกับกันชนท้ายกล้องมองหลังด้วยนะครับตัวนี้ฝาท้ายนะครับก็จะมีคาด นะครับเนี่ยลายแถบลายของเขานะครับนี่ก็คือเป็น X Series เลย เดี๋ยวพาชมหน่อยนะครับโอ้ สวยเลยนะครับคันนี้ยังสวยกริบนะครับมาพร้อมกับระบบไฟเบรกนะครับตัวนี้ดวงที่ 3 ของเขานะจะอยู่ที่ตรงนั้นนะครับอยู่ที่หัวเก๋งนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในของตัวรถคันนี้จะสวยแค่ไหนไปชมกันครับมาชมภายในกันนะครับตัวนี้นะครับภายในนะครับเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ดำเลยด้ายแดงนะครับคอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับโทนถ้าเป็นของ X Series ส่วนมากก็จะเป็นโทนสีดำนะครับตัวนี้เป็นตัว ZDVD นะครับเป็น ZDVD นะตัวนี้ X Series ZDVD นะครับยังอยู่ครบนะตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นะครับเจ้าของรักษาดีอยู่นะตามดูตามภายในของเขาของตัวรถคันนี้แล้วเนี่ยไม่มีรอยติดอะไรมาเลยนะครับแสดงว่าเจ้าของเดิมรักษารถดีพอสมควรนะพวงมาลัยนะครับก็จะได้เป็น3ก้านนะครับเนี่ยโลโก้อีซูซุนะครับสีแดงนะครับสีแดงเดียวกันกับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับเนี่ยคือเป็นของอีซูซุ X Series เขาจะเป็นแบบนี้เลยเกียร์ก็จะเป็นเกียร์5 สปีดนะครับตัวนี้เป็นเกียร์5 สปีดนะครับเครื่องเสียงก็จะเล่น AM FM ได้นะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับ4 สปีดเอานะครับตัวนี้ก็จะมีไฟผ่าหมากให้ด้วยนะครับครบเซตเลยนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะครับคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาชมห้องเครื่องกันห้องเครื่องเดิมนะครับคันนี้คันหน้าคันเดิมนะครับ นะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับรูกลมต้องกลมนะครับรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับเพจยังอยู่ในจุดเดิมไม่ได้ยิงใหม่นะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับฝากระโปรงยังอยู่ครบเซตนะครับระบบเบรกนะครับก็จะเป็นระบบเบรก ABS นะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับเนี่ยนะครับ4สูบ16 วาล์วนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.5 นะครับปี 2013 นะครับสวยครบแบบนี้เลยนะครับคันนี้ นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984696699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศออกรถได้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับคันนี้จัดฟรีดาวน์ไปเลยนะครับลูกค้ารอผ่อนอย่างเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเอารถราคาถูกๆคันสวยๆมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ